สวัสดีค่ะสำหรับรุ่นที่เราจะนำมาให้ชมกันวันนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ Montblanc นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหัว Fountain Pen นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็เป็นตัว โมเดล Starwalker Blue Planet นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นลวดลายสีออกโทนน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นตัวเคลือบด้วยแพลตินัมเป็นตัวท็อปเลยนะคะสำหรับตัว Starwalker Metal มันจะออกเป็นสีฟ้าฟ้าเดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ เห็นไหมคะ เขามีลวดลายในตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไรที่เป็นโทนสีเงินอย่างนี้ ตัวนี้นะคะเป็นตัว หัว Fountain Pen สำหรับตัว nib ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะเคลือบด้วยแพลตินัมนะคะทั้งหมด สวยงามมาก ตัวนี้ก็เหมือนกับรุ่นทั่วไปนะคะ ก็คือมีหัวให้เลือกหลายขนาดนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวหัว M นะคะ ก็เป็น 0.7 รุ่นนี้นะคะจะเป็นการใช้งานแบบน้ำหมึกระบบเดียวนะคะ ก็คือเป็นตัว หัวเป็นแบบใช้ลูกหลอดสูบนะคะ หลอดสำเร็จ เราไม่มีตัวกระบอกสูบมาให้เดี๋ยวให้ดูลายนิดนึงนะคะ สำหรับในส่วนของตรงแหนบปากกานะคะ พวกนี้ก็เคลือบด้วยแพลตินัมทั้งหมดนะคะ ตัวปลอกของเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถที่จะสลักชื่อได้นะคะ อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวฟอนต์5นะคะ โดยที่เราทำเป็นชื่อย่อจุดแล้วก็ตามด้วยนามสกุลเต็มนะคะ เราก็ในส่วนของตัว cap ด้านบนตัวนี้เป็น signature ของโลโก้ Star โลโก้ Montblanc นะคะ ก็จะเป็นตัวดาวแบบนี้เลย สำหรับตัวรุ่นใหม่ของเขานะคะ จะเวลามันจะเป็นคล้ายๆตัวเหมือนดาวลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้นะคะ เวลาที่เราหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ มันจะเหมือนตัวรูปดาวลอยอยู่ สีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ชื่อแบรนด์ของเขานะคะ จะเป็นตัว ต่ออยู่ตรงนี้ อันนี้คือดีไซน์ตัวปลอกทรงใหม่นะคะ แล้วก็เป็นตัวแพลตินัมสำหรับตัวลูกสูบเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าถ้าเกิดเราหมุนมานะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว เขาก็จะให้ตัวกันมาสำหรับตัวนี้เป็นตัว sample use ก็คือว่าเอาไว้ใช้ใส่กับหมึกหลอดนะคะ แต่เขาก็มีแถมหมึกหลอดมาให้ อีก1ชิ้นนะคะ เป็นสีดำนะคะ เวลาเขาใส่ลองมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะเวลาการใส่นะคะ เราใส่แบบเอาตูดชนกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าแสดงว่าอะไร แสดงว่าคือน้ำหมึกหลอดของเขาเนี่ยค่อนข้างสั้นนะคะ แต่ตัวกระบอกของปากกาเนี่ยมันมีพื้นที่เก็บได้ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานจริงๆนะคะ เราใส่หลอดไปทีละ2ชิ้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่หมึกหลอดชิ้นแรกหมดนะคะ เราก็เอาตัวนี้ มาเปลี่ยนใส่แทนได้นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว น้ำหมึกหลอดนะคะที่ใช้กับรุ่นนี้นะคะก็ แพ็กเกจของ Montblanc เขาจะมาเป็นตัวกล่องแบบนี้นะคะใน1กล่องเขาก็จะมีมาให้8หลอด8 ink นะคะสำหรับตัวน้ำหมึกตัวนี้เป็น Made in Austria นะคะแล้วก็ มีให้เลือกหลากหลายสีมากนะคะหมึกสี Limited ก็มีเช่นเดียวกันนะคะอันนี้สำหรับสี basic เลยที่ส่วนใหญ่ชอบนิยมใช้กันนะคะก็จะเป็นสีดำกับ Royal Blue นะคะ Royal Blue ก็จะเป็นสีออกโทนน้ำเงินสว่างนะคะมันจะมี Midnight Blue ด้วย Midnight Blue ก็จะเป็นตัวน้ำเงินเข้มโทนไปทางดำนะคะ1กล่องเขาก็จะมีมา8หลอดเป็นหลอดไซส์เล็กแบบนี้นะคะก็รุ่น Fountain Pen รุ่นตัวนี้นะคะใช้เป็นตัวหมึกหลอดตัวนี้เลย ในส่วนของ Warranty Card นะคะตัวนี้ก็เป็น Warranty Worldwide นะคะอันนี้เราเป็นตัวออกช็อปไทยนะคะ รูปเล่มของ Warranty Card ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะมีเขียนในส่วนของ International Guarantee Certificate นะคะก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขานะคะตัวนี้เป็นตัว Starwalker นะคะ Planet Blue นะคะPlanet Blue Code Number ของเขาก็คือตามนี้นะคะมันมาอันนี้ ID number นะคะแล้วก็วันที่เราซื้อนะคะแล้วก็ตัวแทนในเมืองไทยนะคะก็สำหรับตัวนี้นะคะก็สามารถ สั่งจากทางช็อปเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำสลักชื่อได้ เดี๋ยวเราดูนิดนึงเวลาเราเก็บนะคะ ใครที่มองหาตัว หัว Fountain Pen ของ Montblanc นะคะก็จะมีอยู่ทั้งตัวรุ่นที่เป็นตัวนี้เป็นตัว Starwalker Meister Zug นะคะมีอยู่หลากหลายรุ่นนะคะแล้วก็มีโทนหลายสีตัวนี้เป็นตัวสีบลูนะคะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะความลายของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบนี้สวยงาม เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันดูนะคะว่ารุ่นนี้นะคะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ กี่กรัมนะคะ ส่วนใหญ่ตัว Montblanc เนี่ยนะคะน้ำหนักที่หนักนะคะจะเป็นไปโทนทางหัว ตัวหัวเขาจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ แต่ตัวรุ่นนี้จากที่จับดูก็คือขนาดไม่ได้หนักจนเกินไปแต่ถือว่ามีน้ำหนักนะคะถ้าเกิดเทียบกับพวกปากกาแบรนด์อื่นๆอย่างเช่น Parker Sheaffer นะคะ Cross จะมีน้ำหนักเบากว่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะตัวนี้นะคะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ 44.52 กรัมนะคะสำหรับในส่วนของตัวน้ำหนักตัวด้าม ก็ค่าตัวรุ่นนี้นะคะในช็อปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3 หลัก 30,000 กว่านะคะสำหรับ รุ่นตัวนี้นะคะ ก็ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถาม ทัก inbox ได้เลยนะคะ สินค้าที่เรารีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวของแท้ 100% นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ